สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับ เจ้แดงมือนี้มือเก่าเสียตัวเก่า ในบรรยากาศเก่าๆเดือนจะเก่าก็ไปทำการทำงานเนาะค่ะ ยังบ่ทันมีไผเข้าบ้าน เจ้แดงมานั่งเว้านั่งคุย ห่วงสวยห่วงงาม เนาะเกิดเป็นผู้หญิงนี่ ยาก ชาติหน้าเกิดเป็นผู้ชายบ่ เนาะ เกิดเป็นผู้หญิงทำงาน เลี้ยงครอบครัว เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงผัว มายามใดก็จ่มให้ท่านผู้ชมฟัง มาวิเคราะห์วิจารณ์เลขปู่สี่สิบเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขปู่สี่สิบเข้ามายี่สิบเอ็ดงวดแล้ว งวดที่ยี่สิบสองพลาดเนาะค่ะท่านผู้ชมพลาดว่าเป็นหยัง เพิ่นเคยถูกมันก็ต้องถูกคือเก่าค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าแป้งแตะเช้าพุ่นถ้าลิปแตะเช้าพุ่นก็ออกไปแล้วก็สร้างมันเถาะเฒ่าแล้ว อืมอย่าไป อีหยังเนาะค่ะ ว่าได้ดอกผัวไม่เท่าละแต่งงามก็ได้ว่าซั่น แต่งให้เจ้าของนี่ล่ะเบิ่งเนาะ ท่านผู้ชมบ่ได้สนใจไผดอกงามตาเจ้าของมันก็สบายใจ เนาะ เลขปู่สี่สิบเฮาก็ได้มาแล้วเมื่อวานนี้ค่ะ เจ๊แดงก็ได้ซื้อไปแล้วตัวนิดหน่อยบ่ได้ซื้อหลายในงวดนี้ค่ะท่านผู้ชม ซื้อบ่หลายซื้อพอได้ทุน งวดก่อนขึ้นมา งวดก่อนเบิดหลายคือกันเบิด ประมาณ สามสี่ห้าหมื่นแถมไปอีกหกหมื่นไปอีกโอ้ย ก็ อ๋อ มีคุณผุสดีจิตคณะ จิตคณะบริจาค โอ้เอาให้พระหัตถ์ห้าร้อยบาทให้ปู่ห้าเจ็ดแปดปู่ห้าเจ็ดแปดยังไม่ได้ไปเด้อค่ะ รอรอเสียก่อน ปู่ห้าเจ็ดแปดห้าร้อยบาทให้พระหัตถ์ห้าร้อยบาทคุณผุสดีกิจคณะนะคะก็ขอขอบคุณมาก แล้วก็ของ ของอีกคนให้เจ๊แดงให้พระหัตถ์ เออใช่ เจ๊แดงกับสีสับสน หวยปู่สี่ศูนย์ งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้ก็พลาดไป งวดนี้ก็ตามต่อเอาทุนคืนบ่ยอมเลขเพิ่นเคยถูกมันต้องถูกค่ะ เนาะ งวดนี้ก็ได้มาสี่คู่คือเก่างวดก่อนก็สี่คู่งวดนั้นสามคู่ งวดที่มันออก สี่หกใส่สามคู่ งวดก่อนสี่ศูนย์ให้สองคู่ ให้สี่ศูนย์สี่หนึ่ง ส่วนมากเพิ่นสิสองคู่สามคู่ค่ะท่านผู้ชมสี่คู่มีหน่อยมีงวดก่อนกับงวดนี้สี่คู่ยังบ่ถูกอยู่ สุเทียนน่ะสองตัวงวดเก้าหนึ่งเก้าสองก็ให้สองตัวก็ถูกทั้งบนทั้งล่างงวดสี่ศูนย์สี่หนึ่งก็ให้แค่สองตัว เนาะค่ะ เรื่องผู้ไล่มา ต้องผู้โทรมาค่ะท่านผู้ชม อย่าฝ่าเบื่อเจ๊แดงเด้อผู้ใดต้องการกระตุดกระกระตุด เอาบอกเลขสกอนเนาะบอกเทละตัวมาขายกระตุด มีมีเก้าหกค่ะท่านผู้ชมเก้าหก ขายกระตุดขายตะกรุด แล้วก็ต่อเรื่องบอกอีกตัวหนึ่งบอกท่านผู้ชมแลกเปลี่ยนกัน <laughs> เฮ้ย ตะกรุดวัดปู่เมิกบ้าน ชื่อจริงเจ๊แดงก็จำไม่ได้ดอกค่ะ จำได้แต่หน้าตาเพิ่นชื่อเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นก็มีชื่อเสียงด้านนี้เนาะเฮ็ดตะกรุดมีมีเพิ่นว่ามีหนังเสือ แล้วก็มี เหล็กไหล ไอ้เป็นวัตถุมงคล เป็นพุทธคุณ เป็น เมตตามหานิยมค้าขายโชคลาภค่ะท่านผู้ชมป้องกันคุณไสยป้องกันผีกันปอบกันห่า อ่าป้องกันได้ทุกอย่างคำว่าตะกรุดนี่ครบเครื่องค่ะท่านผู้ชมครบเครื่องอยู่ในตะกรุดท่านปลุกเสกเองเด้ปลุกเสกเองแล้วก็ทำเอง ไอ้เขียนซักเองค่ะบ่ได้ใส่แม่พิมพ์มีหยังเพิ่นเฮ็ดเองเลย เอาแผ่นมันมาเพิ่นก็บรรจุเพิ่นก็ พิมพ์เองของเพิ่นบ่ได้ไปใส่แม่พิมพ์แท่นพิมพ์อีหยังเนาะค่ะ ในราคาหกร้อยเก้าสิบเก้าเองนี่นี่เนาะ หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทรวมค่าส่งเด้อค่ะท่านผู้ชม ไอ้เหลือจากนั้นเจ๊แดงก็ถวายท่าน ถวายท่านนะคะ อาจสิคนละครึ่งพุ่นล่ะค่ะท่านผู้ชมก็บ่หลายกว่าครึ่งเนาะประมาณนั้นล่ะอืม เพราะว่าเท่าสิถวายร้อยสองร้อยมันก็ตะอายเพิ่นเนาะ อืมเพิ่นอุตส่าห์ตอกป๊อกๆแล้วก็เขียนเขียนอุตส่าห์ยัดเบิดมื้อเบิดคืนเออเบิดคืนก็บ่ บ่เบิดมื้อดอกค่ะกลางเว็นเพิ่นรับแขกแขกเพิ่นหลายหลายเพิ่นก็เฮ็ดมาได้เทื่อละหน่อยเจ๊แดงทยอยส่งให้เด้อค่ะงวดรอบนี้บ่ทัน อืมรอบหน้าวันพุธเด้อค่ะวันพุธ วันพุธจัดส่งให้ อ่า รับบ่ไหวบ่ไหวโทรศัพท์กับ ไลน์ค่ะท่านผู้ชมได้ขายดี ได้บูชาดีค่ะ ครีมก็ได้ดีนะคะวันนี้ก็สั่งมาเพิ่มอีกหมดแล้ว พรุ่งนี้วันจันทร์ส่งส่งของทุกวันสำหรับสำหรับครีมนี่นะส่งทุกวัน เว้าเรื่องหวยกันดีกว่าเอาท่านผู้ชม เขียนให้ เขียนให้ท่านผู้ชมก่อน เอา เลขพหัส เจ๊แดงเขียนจังไดยังสิบ่กลับหลังกลับหัว เอาขึ้นหน้าจอให้โลดไปยังล่ะเนาะเจ๊แดงขึ้นหน้าจอให้โลดแคปไว้โลดค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเจ๊แดงจะเขียนหน้าจอให้เลยเนาะ มีแปดมี เก้าห้าเก้าหกเนาะค่ะเก้าห้าเก้าหก แปดห้าแปดหกสี่ตัว สี่ตัวบ่ต้องบน เนาะค่ะบ่ต้องกลับตัวพร้อม คุ้มค่า ซื้อไว้เลยค่ะตัวละแสนเจ๊แดงซื้อไว้ตัวละแสนละแสนพอแล้วเจ้าอื่นบ่ต้องเว้าถึงได้ก็ได้เสียก็เสียเนาะ ล่างนะคะล่างอย่างเดียว อืม สี่ตัวจัดไป ถูกก็เอาบ่ถูกก็แล้วไปเนาะสี่ตัวหนึ่งบ่ต้องไปซื้ออาจารย์อื่นดอกปวดหัวเจ๊แดงเบิดหลาย เบิดหลายนำอาจารย์อื่น ผู้นั้นก็โทรมาผู้นี้ก็ไลน์มาผู้นี้ก็นะ เนาะ เชื่อมั่นในเฮานี่ล่ะเคยถูกก็ต้องถูกเนาะค่ะท่านผู้ชมแปดห้าแปดหกเก้าห้าเก้าหกเก้าหกเก้าห้าแปดหกแปดห้าอ่า เจ๊แดงอ่านขึ้นอ่านลงซื้อได้ค่ะเลขมันบ่มันบ่กลับกันเด้ เอาปากกาจดค่ะ ปากกาจด บ่ต้องขึ้นก็ได้ เนาะคนเสียนั่น อืมรูดมาแล้วมาแคปหน้าจอออกไป เออเฮาอุตส่าห์ไปเอาดันด้นไปขอไปนั่นเฮ็ดง่ายง่ายท่านผู้ชมนี่ฮะเอาเปรียบเจ๊แดง <laughs> เอาเปรียบเจ๊แดง เอาปากกามา เก้าห้าเก้าหก แปดห้าแปดหก จดนี่ค่ะแปดห้าแปดหกเก้าห้าเก้าหก เจ๊แดงก็อ่านสลับอยู่นี่ล่ะเอา ได้แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม เก้าหกเก้าห้า แปดหกแปดห้า แปดห้าแปดหกเก้าห้าเก้าหกท่านผู้ชมสิสับสนนี่นะ มันก็ตัวเดียวกันละเจ๊แดงอ่านขึ้นอ่านลงซื่อๆจดได้ยังค่ะ แปดห้าแปดหก เก้าห้าเก้าหก เก้าหกเก้าห้าแปดหกแปดห้า <laughs> เจ๊แดงเห็นเป็นของมวลท่านผู้ชมบ่มวลนำเด้เนาะ <laughs> มาขายครีมกันต่อย่างปู ปูหาเจ็ดแปดนะเพิ่นได้เลขมาตอนบ่ายโมงกว่าเนาะค่ะบ่ายโมงกว่าบ่ายสอง เป็นทางทางเพิ่นบอกมาเพิ่นก็เบิ่งคลิปของเฮาอยู่เพิ่นว่าปู่เอามาปล่อยเพิ่นเลยบ่ให้งวดหน้าเนี่ย ได้ยินว่าจั่งซั้นล่ะอืม เพิ่นบ่โผดผายนี่บ่คนซื้อได้ก็ได้คนซื้อบ่ได้ก็บ่ได้ตัวเนาะท่านผู้ชมว่าบ่ มาสมมุติมาบ่ายโมงจั่งซี้ รถอิหยังรถเคอรี่บ่ สมมุติว่ามาบ่ายโมงจั่งซี้ท่านผู้ชมบางคนก็ซื้อได้บางคนก็ซื้อบ่ได้มันก็บ่ดังมันก็บ่ถูกทั่วไปดอกค่ะ อือเนาะ บ่ายสองนี่ก็บางท่าน น้อยหม้องก็สิซื้อได้ เนาะ ท่านผู้ชม ก็ค่อยเดี๋ยวเจ๊แดงสิไลฟ์สดท่า เดี๋ยวตนแหน่เนาะค่ะ อันคนที่ได้หวยมาก็ได้มาโผดมาผายแหน่บ่ให้เฮาไว้เฮาก็สิปักหมุดให้ท่านผู้ชม เวลาไลฟ์สดก็สิปักหมุดไว้ให้ดอกโผดผายแหน่คนก็บ่เบิ่งทั่วประเทศดอก เบิ่งแค่หมื่นแค่แสนคนหนึ่งมันสิดังไปไส เนาะแสนคนก็บ่แม่นสิซื้อได้ทุกคนเด้อค่ะ ซื้อได้บ่พอหมื่นคนบ่ เลขมาสายปานนั้นมาเออก็โผดผายก็โทรมาบอกปู่พอปู่ได้บอกเฮาแหน่ อืม แม่นบ่ค่ะท่านผู้ชม J Dang ว่าน่ะ ก็แบ่งปันโชคลาภก็แบ่งปัน มันบ่ดังดอก คนมาเบิ่งคลิป J Dang แสนเดียวคนก็สิถูกอยู่ พอถึงหมื่นคนอยู่บ่เลยมาบ่ายโมงบ่ายสองเนาะ แม่นบ่ล่ะค่ะท่านผู้ชม อืมโผดผายคนที่บ่มีแหน่ บางคนเขาก็หาซื้อบ่ได้มันซื้อบ่ได้พอห้าพันพอหมื่นคนอยู่บ่ มันหลายตัวบางหนึ่งหนึ่งสี่แปดเขาเจ้าก็ซื้อแต่บนล่างเขาเจ้าก็บ่ซื้อแม่นบ่ล่ะ เออก็โชควาสนาก็โผดผายหั้นเถาะอย่าใจจืดใจดำหลาย ก็ มาแบ่งปันชาวบ้านแหน่ก็ถือว่าเอาบุญเนาะเป็นบุญเนาะเฮาก็ได้บุญเด้ได้นำโชคลาภมาให้เขาเจ้าดีใจ ผู้ใดถูกเลขนำ J Dang J Dang ดีใจคลิปใดที่ J Dang ไปเอามานี่ สมมุติปู่สี่ศูนย์เพิ่นดังเนาะ J Dang ไปเอามานี่โอ้ยคันถูกก็ดีใจ เออ เฮาบ่ถูกหลายก็บ่เป็นหยังขอท่านผู้ชมถูกนำกันไปเบิด เออ ในใจ J Dang นะเราถูกนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรได้กำไรไม่ได้กำไรก็ช่าง J Dang ไม่ไม่ว่า J Dang ซื้อเบิดห้าหมื่นหกหมื่นบางครั้ง J Dang ก็ได้แต่ทุน เนาะหรือบางทีก็ขาดทุน J Dang บ่ J Dang บ่เสียใจเด้อค่ะแต่ว่าขอให้ท่านผู้ชมนี่ อยู่ทางบ้านถูกนำก็พอ อืม J Dang คิดว่านะ J Dang ได้แต่ทุนมาแหน่ก็บ่เสียใจ อืม ขอแต่ว่าท่านผู้ชมถูกอย่าใจจืดใจดำหลายผู้ใดมาก็ได้มาแบ่งปันมาโปรดผายแหน่ ให้ปู่เลาบอกโลด หวยอั่น หนึ่งแปดเจ็ดน่ะหนึ่งแปดเจ็ดก็บ่แม่นหวยปู่ปู่ได้ยินมาปู่ก็มาบอก ปู่ก็มาโปรดผายปู่ก็อยากให้ถูกปู่อยากให้ถูกปู่ได้ยินมาจากไสปู่ก็เว้าสู่ฟังค่ะ ปู่เว้าสู่ฟัง เนาะ ก็อย่าว่าให้ปู่เพิ่นได้ยินมาจั่งซั้นเพิ่นก็มาบอกมันบ่แม่นหวยเพิ่น ที่ว่าหนึ่งแปดเจ็ดน่ะเขาได้มาเขาโทรมาบอกเพิ่นเพิ่นก็บอกเราต่อ มันก็เป็น จักสิเป็นบุญหรือสิเป็นโทษแล้วถ้าถูกมันก็เป็นบุญถ้าบ่ถูกก็ไปโทษเพิ่น แต่ส่วนมากหาว่าเพิ่น เออมันบ่แม่นเพิ่นเพิ่นได้ยินมาค่ะท่านผู้ชม อย่าว่าให้เพิ่นเนาะ เพิ่นก็อยากให้เราถูก เพิ่นก็อยากให้เราถูกซุคนนั่นล่ะ มันบ่ถูกสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ เจ้แดงก็อยากให้ท่านผู้ชมถูกคือกัน อยากให้ถูก ที่ใดดีที่ไหนเด็ดก็อยากไปตามมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งมีแต่หม่องที่เขาเจ้าเคยถูกมาก่อนเด้เจ้แดงไปตามนั่นนะ แม่นบ่ล่ะ เออจังปู่ตานี่เขาเจ้าถูกมาก่อนก็ไปตามงวดรุ่นก็ถูกอยู่ห้าเก้านะ เออก็ดีใจดีใจนำนำนำแฟนคลับนำทั่วประเทศที่เบิ่งเฮาน่ะดีใจนำเขาเจ้าบ่แม่นดีใจเจ๊แดงถูกหวยเดะดีใจที่หวยเราไปเอาน่ะมันถูกถึงเราจะถูกมากถูกน้อยเราก็บ่ว่าเนาะ เจ๊แดงก็จริงจังเด้อ มื้อนี้ ขอให้ท่าน ที่ได้หวยมาก็มาแบ่งปันมาโผดผายเขาเจ้าแหน่ อืมงวดที่อั่นบ่ายโมงบ่ายสองน่ะโทรมาบอกปู่น่ะก็ให้บอก ก็ให้บอกคนทางบ้านแหน่เขาเจ้าก็บ่เบิ่งหลายมันบ่พอสิดังดอก คนเบิ่งแค่แสนคนน่ะเบิ่งเจ๊แดงน่ะ เออในแต่ละคลิปน่ะ บ่ได้เบิ่งพอล้านจักหน่อยเนาะ แม่นบ่คะท่านผู้ชมโทรทัศน์ออกเป็นล้าน เบิ่งเป็นล้านล้านล้านคน เจ๊แดงแค่แสนคนแสนกว่าคนนี่มันสิดังไปทางใด โทรมาบอกปู่ให้ปู่ได้บอกเฮาแหน่โปรดผายเด้อปู่ไปบอกนำไปบอกกันเจ๊แดงให้เจ๊แดงบอก เอฟ ซี แหน่เด้อก็ว่าจั่งซี้ โอ้ยแต่มันสิดีเนาะเออคันบ่ถูกก็เสียเงินคันบ่คันถูกก็ได้เงิน เออ ให้เขาเจ้าแก้ตัวให้เขาเจ้าถูกนำแหน่ คนเล่นหวยมีแต่คนจนเด้ค่ะท่านผู้ชม เนาะมันบ่รวยเด้ ใช้งวดนี้งวดหน้าก็เสียคืนส่วนมากเสียมีแต่จนเป็นหนี้เป็นสินล่ะบ่โผดผายจั่งใดเนาะ โผดผายเนี่ยตั่วผู้ใดมีเลขเด็ดมาจากไสเลขลับวงใน <laughs> ลับคักลับแน่ เนาะค่ะเอาปูเจ๊แดงก็สิเล่นตัวนี้ล่ะตามทุนคืนจักตัวละแสนพอ แปดห้าแปดหกเก้าห้าเก้าหกเก้าหกเก้าห้าแปดหกแปดห้านี่ ล่างตัวละแสนบ่ต้องขึ้นบนตัวละแสนพันพันสองนึงเด้อค่ะท่านผู้ชม เออรวยจากไสซื้อตัวละแสนมันว่าแม่นกรุงเทพเด้ พันสองนี่ได้หนึ่งแสนเขาเรียกทางอีสานนี่ทางอีสานบนเขาเรียกจั่งซี้ ได้หลายเป็นไดได้แสนหนึ่งซื้อหลายเป็นไดซื้อแสนหนึ่งแสนหนึ่งก็ พันสองเนาะ ได้หลายเป็นไดได้ห้าโต ห้าโตนี่ ก็ห้าพันบาท ได้หลายเป็นไดได้สิบโตสิบโตนี่ก็หมื่นหนึ่ง ได้หลายเป็นไดได้ได้สองหมื่นเออซื้อหลายจะซื้อหลายเป็นไดซื้อสองหมื่นเออสองหมื่นก็คือสองร้อยสี่สิบบาทเองนะคะท่านผู้ชม เนาะ จ้แดงก็ไล่ยาว ขายสบู่ขายตะกรุดต่อดีกว่าค่ะท่านผู้ชมใครสนใจทักมา ขึ้นจอให้อยู่นั่นจัดเก็บเบอร์ลงเครื่องแล้วทักมา ถ้าไล่มา จ้แดงก็สิยากเวียกยากงานยาก กันหุงหาอาหารให้เด็กเล็กเด็กน้อยกวาดบ้านถูบ้านเนาะค่ะ เออ ก็ยากธุระหลายอย่างตอบคอมเมนต์อ่านหลอกอ่านไลน์มันก็บ่มีเวลาอ่านเนาะค่ะท่านผู้ชมจัดเก็บเบอร์ลงเครื่องแล้วทักมาเลยเนาะค่ะเนาะ อ่า จ้แดงก็เว้าแข็งไปหน่อย ซีเรียสโมโหนำคนบ่อยากบอกเลข <laughs> โอเคเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ งวดหน้าถ้าเรามีบุญเราก็สิถูกเท่านั้นล่ะเนาะท่านผู้ชม ความหวังเล็กๆน้อยๆของคนจนเนาะค่ะเนาะเออสู้เพิ่นรวยบ่ได้ล่ะเพิ่นรวยเพิ่นบ่เล่นหวยดอกค่ะท่านผู้ชมเนาะ อืมขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปกับปู่ สี่สิบ นะคะ แปดห้าแปดหก เก้าห้าเก้าหก เก้าหกเก้าห้า แปดหกแปดห้า ค่ะท่านผู้ชม ลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย